มาเจ้าโยละ อันแหละ กูกำลังรบกับเมีย สักเดียวมาถึงลูกบ่าวมาถึงถามกู พ่อ ว่า โอ้ บิดาคือใครอะพ่อ แล้วมึงว่าพรือ กูนี่แหละ มันถามละ และมารดาคือใคร กูว่าแม่มึงนั่นแหละ มันว่า โอเค โอเค ไปถึงหน้าเสาธงวันนั้นครูถามฉวยไมค์ให้แหลงเรียบร้อย รู้แล้วยังเด็กชายนิวนิว ว่าบิดาคือใคร มารดาคือใคร บิดาคือใคร มันตอบเลย ตอบเลย ว่ากูนี่แหละ และมารดาคือใคร มันว่าแม่มึงนั่นแหละ ครูหยิกตีวิ่งกี่ผ่าน ไว้ออกแต่ปนตั้งแต่วันนั้น ส่วนลูกคนสุดท้องนู่นก็ไปเรื่องนะ ไซ มันเก่งวิชาภาษาไทย ครูสอนวิชาภาษาไทย ครูว่า ใครเก่งคำผวนมั่งยกมือขึ้น ลูกบ่าวสุดท้องกูยกมือเลย ว่า ครูไอ้ผู้แหลงกันมันผวน ชื่อจังหวัด ครูว่านครศรีธรรมราช ลูกบ่าวกูว่านคราศรีธรรมรอน ครูว่าชุมพร มันว่าชอนภูมิ สุราษฎร์ธานี สุรีตานาถ สักเดียวถึง ผอ. คนหญิงเดินผ่านมาหน้าห้อง ถึงเด็กมันหันมาแล คราวนี้แหละ ครูก็ด่าเลย ครูว่า เธอ อย่าหันไปแลแบบนั้น ต้องหันมาทางนี้ ไอ้ลูกบ่าวกูแหลงเลย แหลงพรือ มาทางนั้นแล้ว มันโตกหยิกปนกู พูดจาหยาบแคมคายเหรอ เอาเถอะไอ้หนูนุ้ยไอ้เท่ง วันนี้กูจะไปซื้อควายคือไอ้เอื้องของไอ้ยอดรักของยายผ่องศรีด้วย ใช่อะครับ อ๋อ กูกะเอาไว้แล้วว่าถ้ากูได้แต่งงานกับผึ้ง กูจะแกงควายยอดรักด้วย มันประกาศขายอยู่พอดี อ๋อ หันเลย มึงตามกูมาด้วยนะ ก่อนจะไปหน้าอำเภอ ครับน้อง เดี๋ยวพี่ไป ไปรบไอ้ทองกันที่บ้าเมียกู เออ เจอกัน เออ โอ้ ตัวก็รู้จอนี่กูได้เอ็ก ไอ้ตัดไม่แล้ว โอ้ เยอะร้อยครับ ไว้แลคนรู้จอ นายกันดู ร้อยมึงนะ อยากกิน อัน เอาละกูจะไปซื้อควายก็ไอ้ยอดรักกันสักที ซื้อควาย เออ วันนี้ว่ามีความสุข เด็กวัยรุ่นไม่ขับรถแรงวันนี้ ไม่ขับรถ เออ มันไม่เจ๊ง รถไม่เจ๊งเลยนักแรง ปกติกูเล่นหนังเมาโครมกันรักๆ วันนั้นมึงว่านอนนอนอยู่กู เด็กวัยรุ่นมันบิดรถกันแถวบ้าน มันบิด มันเที่ยวบิดกัน กูมาถึงเรียก ไอ้บ่าว อันมึงขับอยู่เท่าใดอะวะรถ มันว่าผมขับอยู่ 120 นี่ก็เร็วกันแล้วอะ ว่ารถมึงซื้อกันกี่บาท ไม่จัดเปิ้ล อันขับ 120 เสียค่ารถ ไม่เข้าใจคุณค่าของรถ มึงขับสัก 108 ตะวะ บอกเคย บอกเด็กวัยรุ่นที่ขับรถนั้นแหละ มันว่าถ้าผมขับ 108 แล้วไปชนคนตายถึงทำพรือ กูว่าเวลาขึ้นศาลกูพยานเองวะ โอ้ แล้วแต่ก็อุบาทว์กันนะ เออ คันนี้มันบิด 108 จริง ชาติเปรต ชนคนตายจริงเลย ห้อง ถึงวันขึ้นศาลมาพากูนะ กูว่าได้ กูจัดการให้เรื่องขึ้นศาล เดี๋ยวกูพยานมึงเอง มึงเอามาสัก 1,500 ถ้าเสียค่ารถ เดี๋ยวกูได้ไปที่ศาล ให้ไหม ให้ 1,500 ค่าพยานเอาสัก 2,000 ก็ได้ ได้เลย กู 3,500 ป่ะ ได้เท่าค่ามัดจำหนังเบิ้ลเลยนะ ไปสตูล อันแหละ ได้เลย 3,500 ไปถึงวันขึ้นศาล ศาลตัดสินถามกู นายผู้นี้ผิดหรือถูกครับหนูนุ้ยที่ขับรถชนคน มึงว่าพรือ ผิดครับ อ๋อ สรุปไอ้บ่าวหันติดราง แล้วมึงอะได้ตังค์ 3,500 ใช้บายใช้บายใช้ เอ้า ถ้าวันไหนไอ้บ่าวหันออกกูตาย เรียบร้อยเลย กูได้ไป ได้เรื่องเลย ถ้าวันไหนเปรตนั้นออกกูได้มา ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย ค่อยร้องนะ ค่อยร้อง เพลงไอ้หรอย ทรงอย่างแบด หรอยกว่าปะ ไหนๆ ก็เราอีเดินทางแล้ว กูถามไรมึงคำหนูนุ้ย ถามไร กูสงสัยมานานจังหูแล้วเนี่ย อันถ้าเมียกู สมมุตินะ เมียมึงคบชู้ มึงอียิงชู้ มึงอียิงเมีย กูถามคำเดียว ถ้าเมียกูคบชู้ ยิงชู้ ยิงเมีย กูยิงเมีย กูรอดแหมม อ๋อ พอได้ยามฉีดน้ำหอม ตอนนี้พร้อมเดินหน้า พอได้ยามฉีดน้ำหอมพร้อมเดินหน้า เสกแป้งทามันเสน่ห์ดี ยืนหวีหัว เดินรอบรัฐสนามด้วยความชัวร์ จะไปยืนหัวพวกใบแดงให้สุดแรงลม ส่วนเท่งนายก็พากายไม่รอช้า หนูนุ้ยกับพวกแม่ค้าวักมือให้ไปซื้อดม มาจะตายอย่าปล้ำแต่เด็ก พอได้ยามชวนเพื่อนรักเดินตากลม แล้วพาคารมตามไม้ ไปซื้อควายบ้านยายศรี แล้วพาคารมตามไม้นะยายนะ แล้ว สายัณห์จะไปซื้อควายบ้านยายศรี ลมหนาวโชย โบกโบยเมื่อจวนสว่าง อกไอ้หนุ่มสวนยาง อ้างว้างหนาวลมโชยมา ไก่เถื่อนมันขัน เหมือนมันบอกให้รู้ว่า แฟนเราเขาไปเมืองฟ้า ไม่กลับมาแน่แล้วแน่แล้ว ลมหนาวโชย โบกโบยเมื่อจวนสว่าง อกไอ้หนุ่มสวนยาง คอยนางไม่มีวี่แวว ไอ้ทำพรือมันเล่า เขาคงมองเราไม่แจ๋ว คงลืมความหลังซะแล้ว น้องแก้วไม่มีเยื่อใย เรียกงานเดือน 10 น้องเอ๋อเคยเที่ยวกับพี่ ชักพร้าทุกที ปีนี้น้องไปอยู่ไหน ดูหนังทุกเรื่อง สิ้นเปลืองหมดเงินเท่าใด ถ้าน้องจะคิดมีใหม่ ทำไมไม่บอกกันบ้าง คนสวนยาง อ้างว้างเมื่อน้องไกลพี่ หากไปเจอคนดี พี่นี้ยินดีหลีกทาง หวังว่าจังหู หากรู้ว่าใครทิ้งขว้าง กลับมาหัวยอดเถิดนาง หนุ่มสวนยางยังเฝ้ารอคอย ฉากนี้ของนิยายพี่น้องครับ กระผมจะนำสายตามิตรรักนักชมทุกท่านเข้ามายังที่นี่ หน้าหมู่บ้าน นี่ก็คือบ้านของยายศรี ยายศรีได้มีลูกชายมีนามอยู่แล้วว่า นายยอดรัก ตอนนี้นายยอดรักอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์แล้วครับ พร้อมที่จะสามารถคัดเลือกทหารได้ถูกต้อง วันนี้ครับตรงกับวันที่ 1 เมษา พร้อมด้วยสมาชิกในบ้าน นายยอดทอง นายสีแก้ว และนายโถ นายยอดรักจะมาลาแม่เพื่อจะไปคัดเลือกทหาร นิยายของเราจะเป็นอย่างไรพี่น้องครับ ติดตามชมต่อมาสิครับ เมื่องานเดือน 10 น้องเอ๋อเคยเที่ยวกับพี่ จับปลาทุกที ปีนี้น้องไปอยู่ไหน ดูหนังทุกเรื่อง สิ้นเปลืองหมดเงินเท่าใด ถ้าน้องจะคิดมีใหม่ ทำไมไม่บอกกันบ้าง คนสวนยางอ้างว้างเมื่อน้องไกลพี่ หากไปเจอคนดี พี่นี้ยินดีหลีกทาง หวังว่าจังหู หากรู้ว่าใครทิ้งขว้าง กลับมาห้วยยอดเถิดนาง หนุ่มสวนยางยังเฝ้ารอคอย ตั้งแต่ผัวฉันตายหาไม่ใครแต่ง ว้าว ตั้งแต่ผัวฉันตายหาไม่ใครแต่ง ไม่วินแหวงรวมเหลี่ยมยังเรียมปั๊ม โอ้ แรงกระแทกทีๆ ยังเป็นสีดำ สารฉันระกำ 47,000 หว่างนี้เป็ดเงาวับ โอ้ เปรียบเสมือนรถมือสอง ตัวฉันชื่อยายปองศรี หลังจอดไว้หลายปีแต่ไม่มีคนขับ ใส่มันเต็มถังเครื่องยังดีขัดสีฉับ อยากให้นายยอดทองมาลองขับ รถตกรุ่น กูขี้คร้านรุ่นตก โอ้ ถ้าได้กับกูแก้วเออ ไม่เกิน 7 ชั่วโมง แล้วเตรียมสั่งโลง ตะลูกหลานทำการหมก โอ้ มันพูดจาดูถูกไอ้ลูกสัตว์นรก เด้เด้ว่าไม่กี่หกตัวถังฉันยังฉับ หรอย รถรุ่นเก่าทนทานใช้งานง่าย ไม่ต้องซื้อก็ได้ชั่วคราวค่อยเช่าขับ แต่ฉันกลัวโชเฟอร์เพลียหัวเกียร์พับ ถ้าไม่ฉับอย่ามาหัด กูถีบพลัดรถ โอ้ แต่ถ้าได้รุ่นนี้แก้วเออ แก้ว แก้ว เออ แต่ถ้าได้รุ่นนี้แก้วนะมันก็ดีไม่เปลือง หรอย ไม่ต้องถ่ายมันเครื่องให้ยากเข็ญเพราะเหม็นหมด โอ้ เปรียบหนุ่มใหญ่เหมือนสายพานยานวดวด โอ้ พอฉวยคลดจากแทกดิน แต่ทองหนุ่มวินคอ อ๋อ ยกมือขึ้นประนม พอแล้วก้มลงกราบแม่ พอยกมือขึ้นประนมก้มลงกราบแม่ เฝ้าดูแลยามป่วยไข้ แม่เปรียบได้เหมือนหมอ อนิจจาลูกเกิดมากำพร้าพ่อ ยังแต่แม่ก็คอยให้ข้อคิดเตือนจิตตน ลูกไม่รู้แม่เป็นครูคอยสอนสั่ง ลูกผิดพลั้งแม่อภัยใจกุศล กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องชี้วัดค่าคน ประมาณตนหลักพอเพียงเลี้ยงกายา ได้เรื่องกูเรื่องหนังปลิวไปข้างหน้าแล้ว ได้ที นี่ลูกไอ้ยอดรัก ตื่นเร็วเหลือเอ็ดนะ ยอดรักนะวันนี้นะ บ่สูทั้งสามคนก็เหมือนปกติ ไม่เที่ยงไม่ตื่นกันเนี่ย ไอ้ทอง ไอ้แก้ว ไอ้โถ นอนกินบ้านกินเรือน แต่วันนี้ผิดปกติ ไซว่ามึงตื่นเร็ว ตื่นให้หน้าพระกูเลย โอ้ ไซ พระบิณฑบาตหัวเช้ากูต้องตื่นให้เร็วเลย ปั๊บ หรอยกว่าป้าไอ้ทองนี่แต่งตัวหรอยอยู่ มันเข้ใส่สูทเลย แหม หล่อตายโหงแล้วเลยมึง อย่าทำซ่ากับพี่ทองนะ กูบอกไว้ กูได้เสี่ยทอง เขากอบ ปั๊บ เสี่ยทอง เออ กูนี่เสี่ยทอง หรอยเสี่ยทองสายเปย์ โอ้ ยกแข่งกับเสี่ยชัดนั่นเลยกู แต่มีเมียมาก หรอยกว่าป้า แม่ครับ วันนี้ผมจะมาลาแม่เพื่อจะไปคัดเลือกทหารที่หน้าอำเภอครับแม่ อ๋อ วันนี้นี่ ใช่ครับแม่ จะมาลาแม่ไปคัดเลือกทหาร ผมสัญญานะครับแม่ ถ้าผมไม่ติดทหาร ผมจะมาลาแม่ไปบวชทดแทนพระคุณแม่ครับ เนี่ย คนเป็นลูกได้แหลงพันนี้แม่ภูมิใจที่สุดเลย ไอ้ทองบวชกันไหม ปลอนกู ไซ บวชได้ซะหนึ่งวันกูสึกแต่พ้น ไซ ทหารเข้ามาในวัดแล้ว ทหารเข้ามาในวัด แล้วเกี่ยวอะไรกับทหาร เห็น สจ. หมอว่าทหารผ่านศึก อ้าว คนละเพลง คนละแบบกันไอ้เบลอ อ๋อ อันเหอ ปี้อยู่ปะนั้นแหละเขา อันไหนเข้าอีลง ส.ส. กันเนาะ อ๋อ ชัดเจน อีลง ส.ส. เรียบร้อยกู ตั้งชื่อพรรคแล้ว อีลง ส.ส. ตั้งแล้ว พรรคไอ้ไร พรรคอุบาทว์ชาติล่มจม <laughs> พรรคไอ้ไรก็พรรคอุบาทว์ชาติล่มจม นโยบายอย่างไรมั่ง นโยบายผมครับ ง่ายๆ ครับ เบสิก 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 จะแจกเงินให้คนทั้งประเทศ คนละ 2 ล้านบาทครับ โอ้ ว่าป้า 2 ล้านบาท ข้อที่ 2 ปล่อยคนออกจากรางให้เหม็ด อ๋อ คนแก่อีสัตว์ไอ้เปรต แล้วมึงปล่อยคนออกจากรางหลัง ไม่ปล้นกันทั้งประเทศ ปล้นหยัดแม่ไร กูแจกคน 2 ล้านแล้ว ยังปล้นยังอุบาทว์เลยกันนั้น อ๋อ ว่าคิดดี จดไว้มั่ง คนอีลง ส.ส. แหน่งแล้วมึง ข้อที่ 3 กูจะไม่ให้มีการที่เงินเดือนคนชราเดือน 600 กูจะปลดไม่ให้มี อ๋อ มึงทำพันนั้นได้พรือ คนแก่แช่งเอาตายโหงไอ้เปรต มึงปลดไม่ให้มีเดือน 600 ได้พรือ แล้วพ่อแม่เรานี่ครับ พ่อแม่เรานี่ครับ เดี๋ยว พ่อแม่เราเลี้ยงไม่ได้ครับ เดือน 600 นี่ครับ ตังค์แค่นี้ทำไมเลี้ยงไม่ได้ พ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่อายุตีนเท่าฝาหอยคนๆ เดือน 600 เลี้ยงไม่ได้ครับ ต้องให้รัฐบาลเลี้ยงครับ เอาลูกเอา ปากขึ้นแหละเปรตครับ พ่อแม่เรานี่ครับ เลี้ยงไม่ได้ครับ เดือน 600 ไอ้ร้อยไอ้ทอง สายเข้า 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 รับสายเดี๋ยว ฮัลโหล ไอ้ทองแม่นี่ลูก อุบาทว์มึง เอาตังค์กูไปเหม็ด ไม่หอนดูแล ชาติเปรต ลำบากอีตายโหงแล้วกูอยู่บ้านมึง อุบาทว์ ลักตังค์กูในพก อุบาทว์ไอ้เปรต ค่าน้ำค่าแชร์ค่าไฟมึงไม่ใช่รู้จักธุระ ไอ้ผี ตัวอย่างหลังทำไมกูอะเสียงโดโด มึงก่อยอะเสียงหยัดแม่มึงแหละเปรต ไอ้อุบาทว์ พอ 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 พ่อแม่เรานี่ครับ เลี้ยงไม่ได้อะครับ เดือน 600 แหม่ม โอ้ย เรากูจะได้โตดิตายเปล่าๆ กว่าป่ะ แต่ลูกกูไอ้แก้วนะ เป็นฝั่งเป็นฝาเหม็ดแล้ว ลูกมึงนี่เป็นฝั่งเป็นฝาเหม็ดแล้ว อันลูกสาวอันกูบอกไว้ อันลูกบ่าวกูวันก่อนที่แต่งงานไปหยกๆ ได้เมียดี ได้เมียดี ลูกบ่าวมึง ได้เมียดี มึงเชื่อไหม มันซื้อรถให้เมียมันคันหนึ่ง ตั้ง 8 ล้าน 3 นาน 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 เห็นใส่นานไหนโต ผ่อนไม่เหม็ดแต่นานตัวด้วย แหม แม่เอ้ย เรื่องแค่นี้มึงยังทำมาโม้ เฮ้ กูดิ ลูกบ่าวมันพอซื้อบ้านให้เมียมันหลังหนึ่งตั้งล้าน 3 นั่น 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 มาโม้ไอ้เศษ เออ เด้ กูอีด่ามึงฟัง ลูกสาวกูน่าภูมิใจ ภูมิใจตรงไหน ได้ผัวสองคน โอ้ ลูกสาวมึงนี่ได้ผัวสองคน ได้ผัวสองคน ผัวคนแรกซื้อรถให้คัน ผัวคนที่สองซื้อบ้านให้ตั้งล้าน 3 นั่น นั่น นาว่าโตก็ลูกโบเราแล้วตอง เออ นั่น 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 หัวหน้ามัน นั่น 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 <laughs> สวัสดีดองทั้งหลาย แหมมึง